สวัสดีนะครับ นี่วันนี้นะครับมารับเครื่องนะครับ นี่มากับ คนโคกนะครับ
กินเครื่อง
<laughs> อ๋อ
ไม่ได้กินนานละ
มากินเครื่องเหรอ <laughs> โอ้เอาได้ข่าวว่าเลิกทำ
ไม่ได้กินนานแล้วก็หายทันทีละ
YouTube แล้วเหรอครับเนี่ย
เลิกแล้ว
เราเลิกแล้วไม่ค่อยเห็นนะครับช่วงนี้นะครับ <laughs> สวัสดีครับลุงนะครับนี่ของเครื่องนะครับ <laughs> เดี๋ยวเอาสักคลิปก่อน <laughs> ก่อนไป
มาเลยครับพี่สวัสดีครับ
<laughs>
มี FC เนี่ย
แน่ FC พี่สันด้วย
โอ้โหตั้งแต่เขาเริ่มต้นทีแรกเลย
ใช่ครับ
ตอนนี้ไปบ้านเขาเขาขับมอเตอร์ไซค์หนีอ่ะ
ทำไมอ่ะ
เราก็จะไปต่อเครื่องนี่แหละ
ไม่เขากลัวพวกถงหนีเปล่า
ไม่รู้
คนหนี้สินเขาเยอะอ่ะ
ตอนนั้นเขาแต่เขาบอก
โอ้ไม่ได้เอา
วัน
เอาเครื่อง
ติ๊กเกอร์มาฝาก
นั้นพวกดักจะทุบกลางทุ่งซะแล้วเนี่ย
ไปถึงหน้าบ้านนะเขาขับรถหนีเลยอ่ะ
<laughs> กันเลย
ผมมา
เอา
ใช่สิ ไปหาว่า
มันเป็นยังไงพี่สัน
คิดว่ามีเครื่องไง
เจ้าหนี้เยอะ
ตัวดีเยอะครับเดี๋ยวโอ้โห
จะไปดูเครื่องพอดีนะ เสียสันเนี่ยตัวที่เสียสันบอกอ่ะ
ครับ
ตัวนั้นเดี๋ยวลุงพาไปดูหน่อยตัวนี้
ไปถึง อะไรนะ
ตานกใช่ไหม
ของนกอ่ะ
ครับผม
ที่เสียสันบอกอ่ะ
FT11
11
จะขาย
ไม่ขายดิโอ้โห
เนี่ย โอ้จะขายอีกแล้ว
จะได้เอาไป
กำลังซ้อมงานเนี่ย ต้องให้
เครื่องนี่คาวาม่านะครับ14
ช่าง
150
ฮิฮิฮิ
สมคิดมาดูเนี่ย
โอคาวามา
อันนี้เปลี่ยนกองแล้ว
อืม
วันก่อนไปเปลี่ยนน้ำมันเครื่องคือไม่ค่อยลงนานครับ
อืม
อ๋อเท่าไหร่เดี๋ยวลุงซื้อมาเครื่อง
30,000
30,000ถ้วนอ่ะ
ทวนเลย
เฮ้ยไม่แรงนะครับ
เขาบอกว่า คนแรกที่ไปซื้อพิจิตร
ที่ไหนเนี่ย
ร้านวุฒินะ
ไอ้ตรง
ไม่ใช่ร้านวุฒิ
ไม่ใช่ลูกวุฒิไม่มีคาวามา
ที่แกไปถ่ายอะ
ร้านวุฒิน่ะเด็
ไม่รู้สิ
ใช่หรือวุฒิมาเหรอ
เฮ้ย
วุฒิไม่มีคาวามา
อยู่ข้างนอก ที่มีอะไรหุ่นนะหุ่นยนต์นะ
อ๋อตาเจ้า
อ๋อไม่ใช่ผมไม่เคยไปถ่ายร้านนี้ผมไม่เคยไปถ่าย
ร้านตาเจ้า
ร้านนี้ ฮะ
ตาเจ้า
แล้ว
ใช่เหรอ
รุ่งเรือง ร้านรุ่งเรืองเนี่ยนะร้านตาเจ้า
ผมไม่เคยไปถ่าย
จะมีหุ่นยนต์ตัวใหญ่นะร้านที่สามงาม
ช่วงแรกแล้วก็มีนี่ไอ้ที่แรกจะไปดูเครื่องเก่าเขาขับมอเตอร์ไซค์หนี
ครับ อ่า
วันหลังเรา เอาปิกอัพไปเลย
อ่า ครับ
เพราะว่าเครื่องเก่าทีนี้ไม่ถึงไซงามไซงามไปเอาตัวนี้
อืม
แล้วก็ล้อหลายอย่างแต่เปลี่ยนออกหมดแล้วนี่ไปเอา
โค้งนี่ซื้อมาเท่าไหร่เนี่ยลุง
อ่า
โครงนี้20,000 26,000
ไปเอาเหรอ
อ่า เอารอเอาสิรอ
เอาที่ครบ
เออก็มาถูกแล้วนะ
เอ้าก็บอกถ้าฟังได้เอาขึ้นรถเลย
เอา อ๋อซื้
ผมเขาเอามาส่งบ้านเลย
อพร้อมเครื่อง
พร้อมเครื่องเลย
อ่า
เออถูก
ไอ้ที่แรกไปเอาเครื่องเก่าว่า มันจะถูกเงินหน่อยไงทีนี้บอก
ครับ
25,000เฮ้ยอันนี้ 30,000 อะไรคิดว่าไม่ต้องเอาคนป่วยไปรักษาดีกว่า คิดในใจนะ
ใช่
ลองใหม่ดู
ครับ
ผมไปเลย
ลองดูสักตั้งนึงว่ามันจะพ้นไหม
อันนี้ก็2ตั้งแล้ว
<laughs> ลองตั้งแล้ว
แต่พูดตรงๆมันกำเลี้ยวไม่ได้
อ่า ทำไมอ่ะ
หนัก
กับเลี้ยวหนักเหรอ
หนักเลย
อันไหน
เนี่ย กำเลี้ยวหนักเลย ไอ้ธรรมดาไม่เป็นไร
อ๋อ
อ๋อถ้าขับคือจะหนัก
ถ้าวิ่งหนักเหรอ
อืม เดี๋ยวดูกระทะหน่อยอ้าวกระทะลุงทิพย์นี่
ใช่สิวิ่งไปเห็นไปเนี่ยเหรอไปกับ
นะครับ สวยนะครับนี่กระทะลุงทิพย์นะครับใครสนใจกันนะครับเบอร์โทรนี้นะครับนี่
เจ๊ เอเอใช่ใช่ใช่
061 นะครับ7383278นะครับกระทะลุงทิพย์นะครับผม
เขาลดให้เท่าไหร่ 500มั้ง
เฟซบุ๊กก็ลุงทิพย์ยางเปอร์เซ็นต์นะครับ เดี๋ยวตัวนี้นะครับเดี๋ยวจะมาเจ้าโลกตัวนู้นนะลุง
ครับ อันนั้นมีอะไรแก้ไขไหมเปลี่ยนกองแล้ว
มันเป็นไรอ่ะ
มันก็ปกติแหละ กลัวมีปัญหาที่หลัง
อ๋อกูมีปัญหาตอนนี้เปลี่ยนเป็นกองแท้แล้วใช่ไหม
ของแท้ของน้ำมันเครื่องนะ
อ่า อ่าครับ
แต่ทีนี้ ปัญหาเขาจะเกิดคือเร่งสูงไม่ได้
เป็นไง
อย่างนี้เลย
สัน สันน่าจะเป็นที่แท่นหรือเปล่าเป็นแท่นสามเหลี่ยมป่ะ
ใช่
เออ
เราคิด เคยไปแชร์นะ คงมันคงจะสับเฟืองขึ้นมาก
ครับ
เฟืองเขาเรียกตัวเตะนะ
อ่า
อาจจะเพี้ยนไปเยอะจัด เพราะว่าวัตถุหนักหน่อยมันจะต้อง
อ๋ออ๋อไปที่โค้งเหรอ
เป็นที่เครื่องเลย
อ๋อ
มันจะแก้ไขยังไง
อ่ะ
ตัวนี้ แล้วดูคลิปของช่างมันไม่เป็นอ่ะ
<laughs> ผม ครับ
อามาม่าที่ไปแข่งอีกคนนึงเอ๊ะใช่คลิปเดียวกันที่คว่ำข้างคนามุมคนา
อ่ะ อ่ะ ไอ้นั่นไม่ใช่นั่น
ไม่ใช่คนละเครื่องไง
ไอ้นั่นคูโบต้าครับคูโบต้า
แต่ก็สองเครื่องนะ
อ่า
นี่ก็ลอง
ครับ
ที่คว่ำผาดคนา
แต่ไม่มีนะที่ว่าจะมาสั่นอะไรอย่างนี้ไม่มีนะ ส่วนมากไม่มีอะ
เครื่องก็ลองติดดูก็ได้
ไม่เดี๋ยวผมดูแท่นก่อน บางทีถ้าแท่นในพวกนี้มันหลวมโอ้
ก็หันแน่นนะ
ไปที่แท่น แต่แท่นตรงนี้เป็นทุกคันนก141ก็เป็น
เป็นไรอ่ะ
มันหนุนให้ตัวได้
อย่างนี้ป่ะ
ใช่มันจะจมไปหน้าอย่างเงี้ย นี่นะครับ
ก็ถึงว่า
ถ้าแท่นทรงนี้มันก็จะสั้นๆหน่อยนะครับ
แก้ไขยังไง
ก็
ประมาณ
ลองหาแท่นเดิมมาลองวางดู แท่นเดิมอ่ะแท่นน้อยๆนิ้วครึ่งอ่ะ
ทีแรกเลย นี่ไปเอามาใหม่ เอาของอันนี้ไง
หายไหม
มันก็เหมือนเดิม เอาของเก่ามันก็เล็กๆอ่ะ
<laughs> นั่นแหละนั่นแหละ
เป็น
อืม
มัน
เอาอย่างนี้ เอาแท่นเดิมใส่ แล้วก็เอาเหล็กล้างหน้าสามอะวางยาวตามเครื่อง กันมันขย่มอย่างนี้เนี่ยมันจะไปงี้เครื่องเวลาเราใช้งานอะ หายเบาแน่ครับอย่างเงี้ยฮะ
ไม่เป็นไร
มันสั่น
แท่นมันให้ตัวได้
นี่มีมานำเสนอ
ไปดูดิมีอะไรนำเสนอ
นั่นน่ะหลังรถอ่ะ
อันนี้กระทิงแดง
เดี๋ยวเอา มาถึงเครื่อง ที่เกียจไปใช้งาม
<laughs> อ๋อเนี่ยเหรอ
ต้องบอกก็ส่วนไปแค่สนุกบาทอ่ะ
ใครสนใจติดต่อไปสั่นนะครับ300นะครับคู่หนึ่งนะครับใช่ปะน่ะ
299เดินเลย 300เดี๋ยวไม่มีคนซื้อพร้อมน็อต
<laughs> อ๋อรถด้วย
ของเอซื้อไม่มีน็อตนั่นเนี่ย
โอ้
เดี๋ยวสันเท่าไหร่
299
<laughs> เอาลงไปเลยต่อเก่าอ่ะ
300 ไม่มีคนซื้อ
<laughs> นี่นะครับเดี๋ยวนี้เลิกกิจการ YouTube แล้วก็มาเก็บของเก่าขายนะครับพี่สันนะครับ
ตั้ง แล้วลูกชายไปด้วยจะไปทำสีไม่เสร็จเลย วันนี้ต้องแกะทั้งหมด
โอ้โหนี่เหรอ
ผมจะทำสี
อ๋อทำสีเอากระถางไว้ดิ
ผมก็ไปด้วย ผมจะลูกชายไปด้วยไปช่วยกันขัดข้าวโพด ให้สวยกลับบ้านนะ
อืม
วันไหน
นี่ไอ้ตอนนี้เนี่ย ผมทำเองนะชุดเนี้ยนี่เนี่ย มันรั่ว ไอ้ทีนี้ไม่รั่วไอ้นี้รั่ว
อืม
อันนี้ไม่รั่วอันนี้รั่ว สาเหตุ
เดี๋ยวผมนั่นดูให้ดีกว่า
ก็เปลี่ยนหมดเลย
ครับเพราะว่ามันต้องเปลี่ยนอยู่แล้ว
กลับบ้านต้องดีด้วยพ่นสีเอี่ยมเลย
ครับ อ่า
แต่สู้ของเสียไม่ได้
อ่า
ของคนจ้าบเลยแล้ว
อืม
ลงน้ำมันก็เป็ดเลย
เออ
บานเลย ชอบพ่อตาเขานะ
อ๋อครับ
ตาเขาใจดีอ่ะ
ครับ
โอ้โห
อ่า
ยาก
อืม
โอ้ขับรถเฉยเลย
อืม
แล้ว
โดนบังคับหรือเปล่าโดนลูกเขยบังคับเลย ไม่ทำก็ไม่ได้
อันนี้ไอ้ปั๊มจะเปลี่ยนให้ไหม
ปั๊มอะไรอ่ะ
กับปั๊มมันนั่นแหละ
ปั๊มเนี่ยเหรอต้องเปลี่ยนต้องเปลี่ยน
ครับผม ต้องเปลี่ยนเลยเหรอ
ใช้ไม่ได้
มันติดไหมเนี่ย
โอ้
สตาร์ทไม่ติด
เอาลองเลยเอา
คืออันนี้ สุดยอดของการได้เงินนะ
อ่ะ
บ้านหลังนี้ก็ตัวนี้แหละ
ครับอ๋อที่ได้มาเนี่ยนะ
ร้าน
ลองฟังเสียงนะครับ
ทำไมมือหมุนอยู่หน้าล่ะเปลี่ยน
YM อะ
แปลงไปกลางดีกว่า
มันเป็น YM อ้าวเอ๊ะ
ช่างไม่ได้
ลืมเผาหัว
เอาหัวด้วย
อ้าว
10 กว่าปีแล้ว
มัน10 กว่าปีแล้วที่ไม่ได้ติดเนี่ย
อ้าวก็ดีๆอ่ะ มันเป็นจะเป็นไรเลย
เน่เน่เน่ดูอะไรเนี่ย
จะไปอัพเลย
เน่เห็นควันไหมเนี่ย น่าจะเริ่มรวมแล้วเนี่ย
ตัวนี้กับตัวนั้นนะ วิ่งพอกันเลย
มันพอกัน
แต่งานไม่ได้
เสียงนิ่มนะครับ
มันเป็นยังไงงานเป็น
คือมันไม่ไหวมันเร่งไม่ไปว่ากันเถอะ
ไงซ้ายออกถ้าเป็นเป็ดเดินตาม
เอา โอ้ โห รอบ47,000 รอบ ยอมเลยนะครับนี่ เอา
แล้วการให้เสร็จพรุ่งนี้
อ่ะ
กินพาราก่อน
จะไปนอนด้วยเนี่ย
โอ้โห
เขาจะไปเฝ้าดูรถ
มึงไม่อยากกินข้าวหรอกว่าจะทำจะมาเนี่ยรอ
ไม่ยอม
ก็เที่ยงเลย
ครับ
รีบหว่านปุ๋ยไม่ใช่เหรอ
จะให้เขาไปไหมนะเขาจะไปด้วย
โอ้โหไปนอนไม่ต้องไปนอนนะไปทำพรุ่งนี้เลยทีเดียวเลย
ไปทำเลย
ขี่มอเตอร์ไซค์ไปก็ได้ใกล้
เขาไปถูกเปล่า
ๆโอ้ขากลับเอามอเตอร์ไซค์เอาใส่เครื่องห้อยมัดกับเบาะมา
อืม
เย็น
ทำสีก็ไม่ต้องกระต้องกระถางไป
ไปนอนบ้านอาจารย์สมคิดสักคืนเนี่ย
มันไม่มีที่แต่นอนนะที่โอ้โหต้องเห็นบ้านผมแล้วก็
ไปนอนตรงไหนอ่ะ
ถึงก็แหวกทางเดินละ
ไอ้นั่นแหละรถที่เก่าๆอ่ะ
ตัวไหน
ไม่ขายอ่ะข้างบ้านเนี่ย
ตัวไหนเว้ย
ที่มันจอดไปซ่อมอ่ะ
มีเหรอ
รถไอ้นั่งขับอ่ะ เครื่องสูบเดียวอ่ะ ที่ลงคลิปว่าไปซ่อมว่าอะไรขาด ไม่รู้
ไม่มีแล้วนะตอนเนี้ย ครับผมออกหมดแล้ว
ดูคลิปบางวันเนี่ยออกมาแล้ว
งั้นก็ไปเมื่ออื่นทีเดียวก็ได้
พรุ่งนี้ทีเดียวเพราะว่าวันนี้อาจจะยังไม่ทำอะไร เพราะว่าเครื่องมันต้องไปเคลียร์เครื่องที่บ้านก่อนครับ
เดี๋ยวไปเคลียร์เครื่องที่บ้านก่อนครับ
พรุ่งนี้ก็ทำเลยเต็มๆวันเลยทีเดียว
ไปทำสี
ได้
ผมนี้จะได้ทำกันแต่เช้า
มันก็จะมีแค่จะทำสีก็แค่ถัง
ผมจะทำสี
อ่า
แล้วเสียอย่างเดียวเนี่ย
ครับ
รอไง พรุ่งนี้ก็เสร็จเลย
อืม
ทำอะไร up อะไร
150ไปเลย
ตอนนี้เป็น115
เดิมครับ
105
105เดิม
105เดิม
เดี๋ยวจะทำไป150นะครับ แล้วก็มีวาล์วโต
มีไอ้ถ้าทำเสร็จมันจะมีอะไรปัญหาทีหลังไหม
ไม่มีฮะก็ไม่เห็นมีใครมีอะไรนะ
ก็ที่เขาไปทำมาก็ไม่เป็นนะ
ครับ
ผมว่าไปทำที่ดูของช่างโชคนะ
อ๋อ
แต่ช่างแปะไม่รู้
ครับ
ก็ช่างโชคหลังนี้
สหายทุกท่าน
เป็นของ RT 120ครับ 105
เอ๊ะ เอาอยู่นี่เหรอ เอาวนไปวนมามาเจอกันตรงนี้กันทางอ่ะ อู่โชคอ่ะ
หนูอยู่ทุกถนนโน่น
เหรอ
ไปอีกประมาณสัก7 โล
อืม
เขาข้างๆบ้านเขาไปทำ
อ๋อไปทำมา
มา
แล้วเป็นไง
ก็ดี
ครับ
แต่ยังไปหน่อย
ครับ
โอ้ก็ใช้หมดจริงๆมีอะไร
อืม
พวกพอก็ อาจารย์สมคิดอะไรพี่จิตรอ่ะ
ครับ
ขอกันเลย โอ้ถ้าได้ติดไม่ต้องห่วง
ครับ
มาให้กินนึกว่าไปนอน
อ่า
แต่ไม่พังว่ะ
ครับไม่ค่อยพังแต่รถไม่มีแคมจะไม่ค่อยเท่าไหร่
เลยนะ
มันจะไปนอนนู่นเหรอ
เตรียมไว้เขาไปกิน
ไปนอนนู่นไปทำสีให้เสร็จ
กะว่า
ใจร้อน
เขาจะไป
คือตอนนี้ทำมันต้องเอาโรงงานไง
เอาไปไว้
เอาโรงงานมันอืดช้า
ครับ
ทีนี้มันคล่องเลย
อะไร
คือเขามองเขาไม่อยากได้
ไอ้หนูบอกว่าพี่คนนั้นโคตรเลย
พี่อาร์ตด้วย
รอ
มีสันจะแปลงมั้งเปล่าเจ้าโลกมีมั่งมีไม่ใช่เหรอ
มี
น้ำมัน
อาจจะแปลงมั้งเปล่า
เอาเจะโลก115
เออ
เจะโลก115แปลงเป็น85ได้ปะ
ได้แต่จะเอาแล้วก็775ก็ได้
จะไปอัพ85น่ะ
อ๋อ
ว่าแรงแล้วไอ้เบื่อแล้วแรงๆอ่ะ
เอาแบบไม่แรงบ้าง
แบบไม่แรง
ยิ่งขับยิ่งอึดอัดเนี่ยนะ อ่ะเดี๋ยวก็ถอดเครื่องขึ้นไปอย่างเดียว
อ่ะ
อ่ะพ่อ ถอดเลยนับสี่ตัวนะครับ
อันนี้ไม่ได้ขายกันนะ
อ่ะ นี่นะครับมาดูZT นะครับ เอ๊ะสีดำพี่สัน
limited
เอามี limited อีกเหรอ
เนี่ยดูติ๊กเกอร์มันเนี่ย
เออ
งานเนียนนั่นแหละ
เนียนในรอยพ่นทับ <laughs> อยู่เนี่ย โอ้โห
ใช้งานโหดกันเนี่ย
แดงเลย
ผลทาเนี่ย
รูระบาย
เอาสติ๊กเกอร์คนโคกก็แปะหน่อยนี่เนี่ย
แต่นะแต่ล้อ
แปะใบล้อนะแปะดอกยางก็ยาวดิ <coughs> มา
มัดปะ
นะครับ ตอนนี้นะครับ ก็เอาขึ้นเรียบร้อยแล้วนะครับ เครื่องนะครับ พี่สัน
ใครสนใจติดต่อพี่สันได้เลยนะครับ
นี่นะครับ ติดต่อพี่สันนะครับ
เอาเดี๋ยวโทรมาป่วนอีก
ก็โอ้ ตามนี้นะครับ เดี๋ยวก็มัดของเสร็จแล้วก็จะกลับบ้านเลยนะครับ ก็เดี๋ยวพรุ่งนี้นะครับ จะเริ่มรื้อนะครับ เดี๋ยวเจ้าของก็จะไปทำสีเองนะครับ ตัวนี้นะครับ
เสียดายอะ รถดีๆ ไม่น่าไปรื้อ น่าจะให้มันพังก่อน
นะ
เนี่ย พูดถึงเรื่องอะ
ใกล้แล้ว ดูควันก็รู้แล้ว
ใช้ได้อีกนานนะ เขาแย่กว่านี้ก็ยังทนใช้
เหมือนรถพี่สันนะ ให้พังคาบ่อ หามกลับบ้านนะ อ๋อ
โค้งใหม่เลอะเลยเนี่ย
อ่ะ โอเคนะครับ เดี๋ยววิดีโอชุดนี้นะครับ ผมจะขอจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ สวัสดีครับ